สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผม I am Modman คนดีคนเดิมคนปกติไม่เปลี่ยนไปไหนเนาะวันนี้นะเราไม่ค่อยได้เปิดคลิปกันแบบ หน้ากล้องสักเท่าไหร่นะครับผมขอจัดกล้องแป๊บนึงนะ โอเค ก็นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกมนะครับใน Roblox ที่มีชื่อว่า Ball and Axe เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวปั่นๆหัวร้อน แต่คลิปนี้ ถ้าผมหัวร้อน คลิปนี้จะจบ เริ่ม เกมก็น่าจะคล้ายๆกับอะไรวะไอ้ที่คนมันอยู่ในหม้ออ่ะ ง่ายๆเห็นไหม ไม่ได้ยากนะครับ โอ้ก็ไม่ค่อยได้ยากนะ ฟึบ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  ฟึบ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  เดี๋ยวนะฟึบ ฟึบ อุ้ยอุ้ย ไอ้ย่า โอ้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 ย ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ เฮ้ย ให้ผมไปหน่อยดิ อ๋อมีการ มีบล็อกมาต่อ ไปต่อ ผมยังไม่หัวร้อนนะ ตอนนี้คือ ชิวๆผมเป็นคนหัวร้อนยากทุกคน แบบนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก โว้ยแค่นี้เอง เราอย่าไปเครียด นะครับเกมแบบนี้ไม่ค่อยหัวร้อนสักเท่าไหร่ เนาะ โอ๊ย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 
2,000 years later.
นี่เห็นไหมทุกคน เราต้องเล่นอย่างมีหลักการ เราต้องค่อยๆขยับหน่อยแล้วก็ ฟึบ นี่ แต่คือ อึบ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  อายา ฟึบฟึบฟึบโอเค โอ้โหโหโหน่ากลัว ล่วง ไม่นะเราล่วงทุกคน ไปใหม่ โอ๊ย ฟึบ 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 โอเค แล้วก็ขึ้นมาฟึบ ฟึบ เรียบร้อย โอเค โอ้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  โอ้ เฮ้ย อะไรรังนก คืออะไร คืออะไรรังนก คืออะไรรังนกคืออะไรเมื่อกี้ที่ผมยิงมันคืออะไร มันคืออะไร อยากรู้มากเลย ใช่แล้วครับผมเป็นคนคริสต์นะครับ ฟืบ โอเค ยายา ผมเป็นคนหัวร้อนยากครับผมบอกเลยคลิปนี้ เกมนี้ทำอะไรผมไม่ได้ ผมบอกเลย ผมแบบ เซียนไง เนี่ยเห็นปะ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 เซียนในการตกมากกว่า เราต้องไปให้ไกลนะครับ ฟึบ โอ้ยฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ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 เอาฟึบ ฟึบเอาฟึบเอา ไม่ติดกันอยู่ตรงนี้แหละเอาฟึบฟึบ แล้วก็เด้งมาตรงนี้ฟึบแล้วก็เด้งมาตรงนี้แล้วก็ล่วงลงไปแล้วก็ฟึบเอาฟึบแล้วก็เด้งมาทางนี้แล้วก็ฟึบเด้งมาอย่างนี้ เป็นไง เขาเรียกว่าหลบอย่างมีหลักการ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ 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 ฟึบฟึบ ฟึบ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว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  น่ากลัว อ่ะโอเคแต่ผมงงอันนี้คืออะไร ค่อนข้างพูดยากนะครับ โอ้ย อ่ะเข้าไป ฟึบ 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 จังหวะนี้มา กูมาแล้ว จังหวะนี้ผมมาครับทุกคน ผมมาแล้ว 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 จังหวะนี้แหละ ผมต้องเกิด ผมต้องได้เกิด วันนี้ผมต้องเกิด วันนี้ผมต้องเกิดแล้ว จังหวะนี้ผมเกิดไม่ได้แล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ โดนคุมกำเนิดซะก่อน แต่อันดับแรกนะครับ ผมต้อง setting นะครับผม ผมน่าจะทำ น่าจะเป็น blindness ไม่ใช่ ไม่ใช่ blindness น่าจะเป็น ไม่มีปิดผู้เล่นเนาะ ไม่มีปิดผู้เล่นฮะ ผมไม่มีปิดผู้เล่นว่ะ เศร้า โอ้โห เงิน กูไม่มีต่อ ไปต่อครับ ฟึบ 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 โอ๊ย โอ๊ย ฟึบ
2,000 years later.
ฮะ